สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับฟอร์ดช้างนุ้ยนะคะ ที่ปรึกษาการขาย Ford Auto Gallery สาขาพระประแดงนะคะ วันนี้นุ้ยจะพามาดูอีกหนึ่งรุ่นที่ขายดีของ Ford เช่นเคยนะคะ แต่ก่อนจะไปดูกันนะคะ ฝากกดติดตามกด Subscribe นะคะ ช่อง Ford ช้างนุ้ย Channel ด้วยนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ต้องการออกรถกับนุ้ยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการโอนเงินจองหรือว่าเงินดาวน์นะคะ ของนุ้ยโอนเข้าบัญชีบริษัทนะคะ รับรองว่าปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนค่ะ เดี๋ยวมาดูพร้อมกันเลยค่ะว่าเป็นรุ่นไหนนะคะ ค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะเป็นกระบะแคปยกสูงนะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่น เอ็กซ์ แอล Plus นะคะ จะมีเฉพาะเกียร์ธรรมดาเท่านั้นนะคะ ราคาจะอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นสองพัน บาทนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสอง นะคะ แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้านะคะ ส่วนแรงบิดอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบห้า นิวตันเมตรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของชุดแต่งเลยค่ะ ว่านุ้ยแต่งอะไรให้ลูกค้าไปบ้างนะคะ เริ่มจากด้านหน้าเลยค่ะ ในส่วนของด้านหน้านะคะ ตัวกันชนหน้านะคะ จะเป็นสีดำด้านนะคะ ตรงนี้นุ้ยได้ทำสีนะคะ ให้กับลูกค้านะคะ เพื่อเป็นทูโทนนะคะ ขาวดำนะคะ และตัวกระจังหน้านะคะสำหรับตัวกระจังหน้าตัวนี้นะคะ เป็นกระจังหน้าแบบรังผึ้งนะคะ พร้อมตัวหนังสือ เอฟ โอ อาร์ ดี นะคะสำหรับตัวหนังสือตรงนี้นะคะ ลูกค้าสามารถแจ้งนุ้ยได้นะคะ ว่าอยากได้เป็นสีเดียวกับตัวรถ หรือว่าอยากได้เป็นสีอื่นนะคะ แจ้งมาได้เลย พร้อมไฟสิวสามดวงนะคะ ไฟสิวมีสองสีเช่นกันค่ะ มีสีขาวแล้วก็มีสีเหลืองนะคะ แจ้งมาได้เลย และตัวหนังสืออะคริลิกค่ะคำว่า Ranger ด้านบนค่ะ หล่อๆกันไปเลยนะคะ และมาที่ด้านข้างค่ะ ในส่วนของไฟตัดหมอกค่ะ ไฟตัดหมอกนะคะ ตัวนี้เดิมๆนะคะ จะไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะคะ นุ้ยได้อัปเกรดติดตั้งตัวไฟตัดหมอกนะคะ พร้อมใช้งานเลยนะคะ และในส่วนของไฟหน้าค่ะ ในส่วนของไฟหน้านะคะ นุ้ยได้อัปเกรดเป็นตัวไฟหน้ามัดแต่งให้กับลูกค้านะคะ สำหรับตัวลูกแก้วนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกสีได้นะคะ ว่าอยากได้เป็นสีอะไรนะคะ และในส่วนของวงแหวนนะคะ จะมีแบบกลมและแบบเหลี่ยม ลูกค้าแจ้งนุ้ยมาได้เช่นกันค่ะ ว่าอยากได้เป็นแบบไหนนะคะ มาพร้อมตัวครอบไฟหน้านะคะ เพื่อเพิ่มความดุดันนะคะ ของไฟมากยิ่งขึ้นนะคะ มาที่ด้านบนฝากระโปรงกันบ้างค่ะ ในส่วนของสกู๊ปฝากระโปรงนะคะ ตัวนี้เป็นสกู๊ป เต็มฝากระโปรงนะคะ สกู๊ปขนาดใหญ่นะคะสำหรับสกู๊ปทรงทรงฟิตนะคะ จะมีสัญลักษณ์รูปสัตว์นะคะ อยู่ที่ฝากระโปรงด้วยนะคะ จะมีรูปแรดรูปม้ารูปกระทิงนะคะ ในส่วนของรูปสัตว์ตรงนี้นะคะ ลูกค้าแจ้งนุ้ยได้เช่นกันค่ะ ว่าอยากได้เป็นสีเดียวกับตัวรถ หรือว่าอยากได้เป็นสีอื่นแจ้งมาได้เลย มาที่ด้านข้างกันบ้างค่ะ ในส่วนของคิ้วล้อนะคะ คิ้วล้อตัวนี้เป็นคิ้วล้อหกนิ้วนะคะ แบบมีหมุดนะคะ ตัวนี้นะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กังวลว่าถ้าใช้งานไปแล้วตัวคิ้วล้อจะหลุดไหมนะคะ ในส่วนของตรงนี้นะคะ ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ เพราะว่าเราได้ยึดเจาะกับตัวรถนะคะ ด้านล่างนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของแม็กยางกันบ้างนะคะสำหรับแม็กยางนะคะ ตัวนี้เป็นแม็กขนาดขอบ สิบแปด นะคะ มามาพร้อมยางมอนเตอร์นะคะ สองหกห้าทับหกสิบ อาร์ สิบแปด นะคะ อันนี้ดูหล่อๆดุๆกันไปเลยนะคะ สำหรับลายสติกเกอร์ด้านข้างนะคะ ลายสติกเกอร์ด้านข้างนะคะ อย่างที่นุ้ยเคยแจ้งไว้นะคะ มีให้ลูกค้าเลือกมากกว่า สี่สิบ ลายนะคะ แต่ลูกค้าท่านใดนะคะ อยากจะใส่ชื่อตัวเองเข้าไปในลายสติกเกอร์ด้วยก็แจ้งนุ้ยมาได้เลยค่ะ และเช่นเคยค่ะ ทุกคันนุ้ยจะติดตัวเบ้ารองมือเปิดให้กับลูกค้านะคะ ข้อดีของตัวนี้นะคะ เวลาเราเปิดปิดประตูนะคะ แหวนหรือเล็บเราไปโดนนะคะ อันนี้ช่วยป้องกันการเป็นรอยได้เยอะเลย และในส่วนของคิ้วกันสาดค่ะนุ้ยติดให้ทั้ง สี่ ชิ้นเลย ทั้งฝั่งประตูคนนั่งแล้วก็ ฝั่งแคปด้วย และในส่วนของราวหลังคานะคะ ราวหลังคาตัวนี้เป็นสีดำล้วนนะคะ ในส่วนของราวหลังคาตรงนี้นะคะนุ้ยจะไม่ได้เจาะกับตัวรถนะคะนุ้ยจะติดด้วยกาว สาม เอ็ม แล้วก็ยึดด้วยซิลิโคนนะคะ ไม่แนะนำให้ลูกค้าขึ้นไปโหนหรือว่ารัดของนะคะ ตรงนี้อาจจะหลุดได้ และมาตัวที่ที่ตัวครอบฝาถังค่ะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ จะเติมน้ำมันดีเซลนะคะ เติมได้ทั้ง บี เจ็ด แล้วก็ บี ยี่สิบ นะคะ เอาที่ลูกค้าสะดวกเลยค่ะ ว่าอยากเติมเป็นตัวไหนนะคะ และสำหรับการบรรทุกนะคะ รุ่นนี้นะคะ บรรทุกได้ หนึ่งจุดสาม ตันนะคะ โดยที่ลูกค้าไม่ต้องไปเสริมแหนบเลยนะคะ เดิมๆก็บรรทุกได้เลย และมาที่ตัวครอบไฟท้ายค่ะ มาพร้อมตัวเบ้ารองมือเปิดท้ายนะคะ ตัวนี้จะเป็นแบบดาบนะคะ แต่ถ้าลูกค้าท่านใดไม่ชอบแบบดาบก็แจ้งนุ้ยมาได้เช่นกันค่ะ และสำหรับตัวกันชนท้ายนะคะ กันชนท้ายตัวนี้จะเป็นกันชนท้ายเดิมๆนะคะ มาจากโรงงานเลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูด้านในกันต่อนะคะ ว่านุ้ยได้อัปเกรดภายในตัวรถให้กับลูกค้ายังไงบ้างนะคะ ไปดูเลยค่ะ ค่ะ เรามาดูที่ภายในตัวรถกันบ้างนะคะ ว่านุ้ยได้อัปเกรดอะไรให้ลูกค้าไปบ้างนะคะสำหรับตัวเบาะนะคะ ตัวนี้เดิมๆนะคะ จะเป็นเบาะผ้านะคะนุ้ยได้อัปเกรดเป็นเบาะหนังให้กับลูกค้านะคะ เป็นเบาะสีดำเดินด้ายสีแดงนะคะ ในส่วนของตัวด้ายนะคะ ลูกค้าสามารถแจ้งนุ้ยได้นะคะ ว่าอยากได้ด้ายเป็นสีอะไรเบาะสีอะไรนะคะ แจ้งมาได้เลยนะคะ และภายในนะคะตัวนี้นะคะ จะมีหน้าจอนะคะ ขนาด แปด นิ้วนะคะ มาให้จากโรงงานเลยนะคะ เดิมๆนะคะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธแล้วก็ Android ได้เลยนะคะ มาพร้อมกับเบาะแคปเบาะแคปค่ะ เบาะแคปตัวนี้ก็จะเป็นเบาะหนังให้เช่นกันค่ะ โอเคค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับชุดแต่งคันนี้นะคะ ถ้าหากลูกค้าท่านใดนะคะ อยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ เกี่ยวกับโปรโมชั่นนะคะ หรือว่าการจัดไฟแนนซ์นะคะ สามารถโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ เก้า หก สอง หก เก้า เก้า สอง นะคะ เดี๋ยวนี้จะทิ้งเบอร์และ ไอ ดี ไลน์ ไว้ให้ในคลิปด้วย สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ